มันอยู่ทรงได้นานแล้วก็มันแข็งตัวได้นาน
อืม
ซึ่งเหมาะกับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งตัวนะผมไม่ค่อยแข็งตัวสวัสดีปีใหม่ครับคุณดาพี่ดาทำอะไรอยู่ครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็มากินข้าวนะคะตื่นมาหลัง
อวยพรท่านผู้ชมในรายการหน่อย
รายการอะไรคะเนี่ย
อร่อยคอตันไงไปอร่อยที่ไหนมาปีใหม่เนี้ย
อ๋อ โอ้เมื่อคืนนี้กินเยอะมากเลยนะคะเมื่อคืนวันที่31มีทอดมัน
เมื่อคืนกินอะไรบ้างครับ
ทอดมันปลากายทอดมันปลาหมึก KFC แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แล้วก็ บนโต๊ะนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็หมูฝอย
หมูฝอยด้วย
หมูฝอยอร่อยมากค่ะ
หมูสะเต๊ะด้วย
หมูสะเต๊ะ อ่า เผา
กินกุ้งเผามา
ใช่
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
เมื่อวานพี่ปิ๊ดสั่งกุ้งเผามา2 ชุด
ใช่
อร่อยมาก
น้ำจิ้มคืออร่อยมากเด็ดมาก ค่ะ ก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเรามาถึงขนาดนี้ก็หลายปี
EP ที่25แล้วเนาะ
EP ที่25แล้ว ทำจาก EP 1เป็น EP 10 EP 2เป็น
โอ้
EP 25นะคะ
อันนี้น่ากินไหมครับ
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ
25 บาท
ไม่ได้เอาตะกร้าอะไรมาเลยนะคะเนี่ย
ขอความร่วมมือจากทุกท่าน ให้รับ
มีเคล็ดลับในการเลือกของในการช็อปที่ถูกยังไง
ลดราคาซื้อ1แถม1ค่ะ
เท่านั้นเหรอ
เท่านั้น
เท่านั้นเลยใช่ไหมซื้อ 1แถม1เท่านั้น
ใช่ ใช่
ไม่ว่าของมันจะ ถูกกับหัวหนังหัว
ไม่เราไม่ได้ยึดติดกับของเดิม
ผิวหนังอะไรเงี้ย อ่าฮะ
เรายึดติดกับ1แถม1
1แถม1 เท่านั้น
หรือไม่ก็ discount แต่1แถม1คือดีค่ะ
โอเค อะไรนะ1แถม1
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่คือไม่สนอะไรทั้งนั้นนะยี่ห้อไหนก็ไม่สน
ใช่
จะใช้อะไรมาก่อนแพ้ผิวเผลอก็ไม่สน แต่ขอให้เป็น
1แถม1ค่ะ
โอเค
เพราะว่า1แถม1คือดี ได้2ชิ้น
อะไรนะ
1แถม1มันดีเพราะมันได้2ชิ้น
อ๋อโอเคโอเค
ก็ไม่รู้เรื่อง
นี่ที่เลือกนี่คือเลือกจากอะไรครับว่าอะไรน่ากินกว่ากันหรือว่ายังไง
ใช่เลือกจากฉลาก
เลือกจากฉลาก
ใช่
ดูซิว่าสีไหนน่ากินกว่ากันใช่ไหม
แค่มันมีของกินในฉลากก็ซื้อแล้ว
อ๋อ
โฆษณาชวนเชื่อ
ใช่
ใช่
อ่ะ มากันต่อครับ สบู่ได้แล้ว สิ่งต่อไปที่แม่บ้านไม่ควรขาดก็คือ
ยาสระผม
ยาสระผม อันนี้ยาสระผมเนี่ยเราเลือกจากเป็นออร์แกนิกยาสระผมหรือว่าเลือกจากอะไรครับ
เลือกจากราคา
เลือกจากราคาเอาแบบ1แถม1ไหม
ถ้ามี1แถม1ก็ซื้อ1แถม1
โอเค
ก็ขวดใหญ่ก็คือซื้อจากขวดใหญ่นะคะ แล้วก็ราคาที่มันแบบว่า อันไหนคุ้มกว่ากันดูปริมาณน้ำหนัก ดูแบบ
อือฮึ
จำนวนลิตร ว่าราคามันคือเปรียบเทียบกันค่ะอันไหน ราคาพอๆกัน แต่จำนวนมันน้อยกว่าอะไรเงี้ยมันก็คือแพง
นะฮะแล้วกลิ่นเกินหรือว่า มีพาราบงพาราเบนอะไรนี่สนใจปะหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ ดูจากฉลากค่ะ
ดูจากฉลาก <laughs> ความสวยงาม
ดูจากตัว ความสวยงาม
อย่างเช่น
และสีสันที่โดนใจ
อ๋อ อะไรนะครับดูจากความสวยงาม
สวยงามและสีสันที่โดนใจ
โอเค
ดูจากสีมันถูกโฉลกหรือเปล่า
อ๋อ โอเคโอเคโอเค แล้วรอบนี้คิดว่าจะใช้สีอะไรครับ
ตอนนี้มีสีเขียวมาใหม่ น่าสนใจ
น่าสนใจนะสีเขียวมาใหม่
อันนี้ เพราะว่ามันดูแบบ ดูดีมีอะโลเวล่า
อ๋อ <laughs>
แล้วทำไมอันนี้มันเป็นขวดใสอ่ะ เนี่ย
ในความต่างกันคืออะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่านสิเธอ
ไม่เห็นมีต่าง ก็แชมพูหนังศีรษะเย็นสดชื่น
อ๋อ ใส่กับคุณมันเป็นครีมนวดกับยาสระผมหรือเปล่า
ไม่ใช่เนี่ย
แชมพู and แชมพูเหรอ
แชมพู and แชมพู
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันมีมิ้นท์ผสม
ใช่ มันก็มีทั้งสองอันนั่นแหละ
นี่แหละคือความแตกต่างไง
ไม่แตกต่าง
ซีซั่นหนึ่งทำสีเข้มซีซั่นหนึ่งทำสีอ่อน
ขวดอาจจะหมดมั้งคะ
<laughs> ขวดอาจจะหมด
หรือว่าดูอยู่อ่ะ เพราะว่าตอนนี้ยาสระผมมันมีขวดใหญ่บึ้มเลย
ขวดใหญ่บึ้ม
ขวดใหญ่บึ้มมาก
อ๋อขวดนี้ขวดนี้ขวดใหญ่บึ้ม
เขามีผลิตภัณฑ์ขวดใหญ่บึ้มออกมาแล้วนะคะ
โอ
เยอะแยะเลย
้
น่ากำลังดู
อันนี้ถ้าเราซื้อขวดใหญ่บึ้มมันก็จะคุ้มกว่าไหมล่ะ
ก็ใช่กำลังจะดูอยู่
แต่เราจะอยู่กับกลิ่นนี้ไปอีกนานเลยนะ
อ่า
คุณยอมเหรอ
ก็ได้
คุณยอมเหรอ
บ้านปกติ ก็ใช้กันเดือนนึง2 ขวดอยู่แล้ว
คนที่ใช้ยาสระผมเยอะที่สุดในบ้านคือใครครับ
ประพังกร
ผมสั้นมากเลยนะ
ผมสั้นแต่สระทุกวัน คนผมยาว3 วันสระที2 วันสระที
ก็ผมกลัวเหม็นไง
เออ คนผมสั้นใช้โคตรเปลืองอะบอกก่อน
อะไรวะ
คนผมนี้
อ้าวสรุปว่าได้ยาสระผมยี่ห้อนี้นะครับในรอบนี้ ยี่ห้ออะไรครับผม
โดบ
ใครอ่านว่าโดบ
โดเว่เหรอ
มันอ่านว่าโดเว
จริงเหรอ
ใช่โดเวเป็นภาษาสเปนเขาพูดว่าโดเว
โดเวโดเว
นี่ สระแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายผอมเพราะว่ามีระบบดีท็อก นะดีท็อกลำไส้ด้วย นะครับ
โดเว
โด โอเคครับ โหมดต่อไปเป็นโหมดอะไรเอ่ย
โฟมล้างหน้า
เราเลือกจากคนในบ้านไหมว่าคนนี้ผิวยังไงคนนั้นผิวยังไงอะไร
ถ้าอันนั้นก็ต้องเลือกเองของใครของมันไง
คราวนี้ บ้านเราเนี่ยมีอยู่ 3-4 คนเนี่ยใช้โฟมล้างหน้ายี่ห้ออะไร ต้องใช้คนละยี่ห้อไหม
ไม่ มามิกับน้องเฟิร์นอะใช้ด้วยกัน
อ่าฮะ เลือกจากอะไรครับ
เลือกจาก
ความสวยงามของขวด
ใช่
<laughs> ใช่ด้วย
มัน
นี่ถ้าเป็นสเปรย์ฉีดผมก็ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
เพราะว่าเพื่อน ที่ทำงานด้วยกันที่เป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผม เวลาอยู่ในผับอยู่ในบาร์หรือว่าทำ MV อะไรเงี้ยผมจะเจอยี่ห้อเนี้ยตลอดเลยแล้วก็เพื่อนๆ ผู้ชายหลายๆคนก็แนะนำมาว่าถ้าจะเซ็ตผมต้องยี่ห้อนี้และยี่ห้อนี้ เท่านั้นนะครับเพราะว่าอันตัวเนี้ยมันหอม
อืม
ฉีดไปแล้วมันจะไม่เหม็น
แต่มันหอมอันนี้ก็โอเคนะกลิ่นก็แบบไม่ใช่ไม่ได้กลิ่นแบบ
อันนี้ก็ดี แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือว่ามันอยู่ทรงได้นานแล้วก็มันแข็งตัวได้นาน
โอ้ยไม่ได้ อืม
ซึ่งเหมาะกับผมเป็นคนที่ผมไม่ค่อยแข็งตัวนะผมไม่ค่อยแข็งตัว แล้วมาจากประเทศญี่ปุ่นไงมันก็เลยเชื่อถือได้ เอาอันนี้แหละครับ
จีจู
ดิจู
เราจะมาดูจีจู
เวลาเรา เลือกทิชชู่เนี่ยครับเราเลือกจากอะไรครับ
คือ
เนื้อผ้าเนื้อกระดาษหรือว่า
คือ
ยี่ห้อ
จริงๆอ่ะก็เลือกจาก ราคาแล้วก็เนื้อมันด้วยนะคะ
อ่าฮะ
คือบางอันนะถูกแต่ว่าเนื้อคือมันบางมากคือแบบโดนน้ำปุ๊บแตะปุ๊บละลายจับไม่ได้เลยค่ะทิชชู่
เออ ยุ่ย
ใช่
<laughs> ถึงกับยุ่ย
ใช่แต่อันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยดี
อ่าฮะ
อันเนี้ยคือแบบราคาถูกแล้วก็ ของเขาไม่บางจนเกิน
โอเคโอเค soft and strong
ใช่
ยี่ห้อ Smart R
Smart อ่ะ
ได้เลย
ใช่
ได้
ได้ดี
อันนี้คืออันนี้เช็ดไปไม่ยุ่ย
คือไม่ใช่เช็ดไปไม่ยุ่ยบางยี่ห้อคือมันบางเนี่ยมันถูกมันบางใช่ปะ คือล้างมือมามือเปียกล้างก้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะหยิบทิชชู่ทิชชู่ละลายอยู่ที่มือแล้วอ่ะก็คือแบบ
เออ เออโอเค ของโปรดใครครับเนี่ย
อันนี้ของน้องเฟิร์นนะคะน้องเฟิร์นชอบใช้
น้องเฟิร์นชอบใช้อันนี้หอมเออแต่หอมจริง
หอมด้วย
แต่ว่า ทาแล้วก็แบบอยากกอดเลยอะแบบหอมมากบ้านเราก็เป็นแฟนคลับนีเวียเหมือนกันนะ
ใช่หอมมาก
ดูดินีเวียต้องเข้าแล้วละมั้งอย่างเงี้ยเนี่ยนีเวียนีเวียโฟมนีเวียครีม
อืม โดเว
แล้วก็โดเว่ <laughs> อะไรนะ
โดเว
โดเว่
ใช่ไหม
ขอเชิญเลยนะ
ขอเชิญพนักงานแผนกตุ้งแช่ตุ้งแช่ พนักงานแผนกตุ้งแช่คือเขาทำอะไร
เขาพูดว่าขอเชิญพนักงานแผนกตู้แช่ ไม่ใช่ขอเชิญพนักงานแผนกตู้แช่
ร้อยประจำเดือน
ถือว่า เป็นการช้อปปิ้ง
ใช่
ในแต่ละหนึ่งเดือนที่ต้องมาซื้อของใช้ในบ้าน ก็จะตกอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเองนะครับ
1,000 กว่าบาทถึง2,000ถ้ามีครีมบำรุงเดือนไหนที่มีครีมบำรุงหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณ2,000
อันนี้บำรุงแล้ว
เออบำรุงแล้วค่ะนี่ดีมากเลยนะแค่เป็นกระคือเป็น
อ๋อ เป็นธรรมชาติ
สีผิวธรรมชาติของเรา
อ่า
มันเป็นผิวธรรมชาติ
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่เราต้องอาจจะต้องเป็น
ปีใหม่นี้อวยพรอะไรเขาหน่อย
ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคนต้น
ฝากที่ติดตามด้วย
ติดตามยังไงอ่ะ
ติดตามช่องทางนี้
ก็
ชื่อรายการอะไรครับเนี่ย
ชื่อรายการแล้วแต่
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่ว่าวันนั้นๆจะเป็นโปรเจกต์อะไร
อ๋อโปรเจกต์อะไร
ถ้าออกไปกินก็คงเป็นอร่อยคอตาน ถ้าออกมาช้อปปิ้ง อันนี้ยังไม่ได้คิดชื่อรายการเดี๋ยว พี่ป้อมน่าจะคิดชื่อรายการแล้วก็แปะไว้ก่อนลงคลิปนะคะ
ให้เพื่อนๆ โอเคโอเค
ส่วนวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคน วันนี้ก็เป็นต้นเดือนนะคะ ออกไปซื้อของใช้เข้าบ้านกันนะคะ มีความสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
อะไรเนี่ย